ทุกคนคะน้ำหอมต้องบอกลูกค้าด้วยว่าลูกค้าไม่ใช่ได้ไปเพียวๆแบบนี้นะคะเรามีกล่องแบบเลิศหรูอลังการส่งออกนอกประเทศได้เลยไม่ต้องนอกโลกนะคะกล่องสวยหรูนะคะคุณคะแค่น้ำหอมในนี้หัวเชื้อน้ำหอมในนี้นะคะของเราเป็นอโรมาเทอราปีนะคะทุกคนคะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะคะอโรมาเทอราปีใช่ไหมคะหรือ therapy อะไรสักอย่างนะคะก็คือเป็นอะไรที่ช่วย อย่างเงี้ยค่ะช่วยเกี่ยวกับบำบัดนะคะ บำบัด หลับสบายผ่อนคลายหอมแล้วรู้สึกสดชื่นตัวนี้นะคะเราสงวนราคาอยู่ที่499 บาทค่ะทุกคนเราสงวนราคาอยู่ที่ขวดละ499 บาทมี2กลิ่นแต่เราช่วงนี้เป็นช่วงให้จองทุกคนเรียกว่าช่วงให้จองดีกว่านะคะ อย่างที่บอกหัวเชื้อต้องสั่งมาทุกคนมันไม่ใช่ว่ามาผสมหรือมา mix เองนะคะเป็นหัวเชื้อจากดอกไม้แท้ๆไม่ใช่ใช้เคมีในการ mix หรือว่าผสมอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่ตอนนี้ทุกอย่างใกล้เสร็จสิ้นพร้อมแล้วนะคะแต่เราให้คุณจองนะคะเราให้ตามคิวใครก็ตามนะคะที่เขียนจองที่เพจของครูหรือว่าที่ทีทีหรือว่าที่ทีมงานนพเก้าเวลาเขาไลฟ์แล้วคุณเห็นเขาพูดเรื่องของน้ำหอมนะคะให้คุณเขียนว่าจองค่ะนะคะแล้วเขาจะติดต่อคุณไปคนคะเราให้จองเพราะอะไรเพราะการคำว่าจองของคุณแค่คำว่าจองคือใบรับสิทธิ์นะคะใบรับสิทธิ์ในการรับสิทธิพิเศษทุกคนรับสิทธิพิเศษในการให้เราส่งฟรีนะคะไม่พอแค่นั้นนะคะใบจองของคุณมีค่ามากกว่าส่งฟรีค่ะใบจองของคุณนะคะมีค่าคือคุณสามารถนะคะนำคำว่าจองของคุณมาเป็นส่วนลดได้อีก100 บาทค่ะกรี๊ดไหมคะทุกคน ปกติคุณต้องซื้อ499มีกล่องสวยงามพร้อมส่งออกนอกค่ะทุกคนคุณเอาไปเป็นของขวัญคุณเอาใช้เองรับรองค่ะ3 เดือนยังไม่หมดทุกคนคะ3 เดือนยังใช้ไม่หมดนะคะแล้วที่สำคัญเรามีนะคะ คุณจะใช้ผ่าน ข้อมือนี้ก็ได้หรือข้อมือตรงนี้ก็ได้นะคะตรงไหนก็ได้ที่เป็นชีพจรนะคะหรือหลังหูแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องเยอะนะคะแล้วใช้ลูบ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 นะคะทุกคนนะคะแตะเสื้อแตะอะไรได้หมดทุกคนค่ะถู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  โอ้โหนี่ขนาดนิดเดียว นี่ขนาดนิดเดียวทุกคนนะคะ บอสใช้ได้เกิน3 เดือนนะคะของบอสใช้ได้เกิน3 เดือน จะบอกว่าทุกคนคะ ถ้าคุณมีการจองหรือการเขียนคำว่าจองคำว่าจองของคุณนะคะจะเรียกว่าเป็นมาขอสิทธิ์ได้มาขอสิทธิ์แลกรับส่วนลด100 บาทกับสิทธิ์ส่งฟรีนะคะก็จะได้ในราคา399ส่งฟรีช่วงเปิดตัวถึงวันที่แค่31มีนาคมเท่านั้นนะคะทุกคนคะเดี๋ยวจะว่าแม่ไม่บอกนะคะถึงแค่31มีนาคมเท่านั้นนะคะเท่านั้นจริงๆหลังจากนั้นจะเป็นราคา499ค่ะทุกคน แล้วถ้าทำไมเราถึงเปิดให้ราคานี้ให้คุณได้ลองเพราะครูโคตรมั่นใจทุกคนจะกลับมาซื้อซ้ำครูโคตรมั่นใจว่าคนใช้จะเกิดผลลัพธ์แล้วตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่ากว่าจะหมดน้ำหอมขวดนี้ให้คุณจับตาดูเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การใช้แล้วท่องคาถาที่ครูให้ไปนะคะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ9จบ3จบแล้วแต่สะดวกอยากได้เยอะๆก็9จบนะคะลูบไปค่ะโอ้โหกลิ่นแค่นิดเดียวแค่นี้ค่ะ หอมมากคุณแล้วมันหอมบำบัดนะคะเพราะกลิ่นนี้ไม่อันตรายต่อเด็กไม่อันตรายต่อเด็กทารกไม่อันตรายต่อผู้ใหญ่คนแก่คนชราเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของอโรมาเทอราปีก็คือช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเขาจะบอกว่าใช้รักษาและบำบัดจองแล้วบอกชื่อเบอร์โทรนะคะจองเสร็จบอกชื่อเบอร์โทรเอาไว้ค่ะหรือบอกที่อยู่เอาไว้อย่าเพิ่งจ่ายเงินเพราะบอกแล้วว่าเราไม่ได้อยากได้เงินของคุณเราเป็นสินค้าที่ซื้อมาขายไปค่ะแลกเปลี่ยนกันแบบยุติธรรมโอเคนะคะทุกคนโอ้ยราคาเท่านี้ซื้อไปเถอะคุณไปหาซื้อเองก็ ขวดแบบนี้คุณไปหาซื้อเองก็อย่างต่ำ650 บาทนะคะ650 บาทค่ะต่ำสุดเท่าที่ครูเคยเห็นมานะคะที่ใช้หัวน้ำหอมแบบเดียวกันนะคะคุณต้องดูด้วยนะหัวน้ำหอมแบบเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีส่วนผสมนะคะถ้าเกิดว่าเป็นสูตรเนี้ยค่ะจะ650ต่ำสุดนะคะเท่าที่เคยเห็นนะ650 750 850และ950ที่ครูเคยเห็นแต่ครูไม่ขายค่ะนะคะครูสั่งทีแสนขวดเลยทุกคนแสนขวดเลยค่ะเอามาขายแค่499ทุกคนคะขายแค่499จองเสร็จวันที่ของมาทุกคนครูจะมาประกาศหน้าฟีดเลยนะคะว่าของมาแล้วแล้วก็จะมาบอกกับทีมงานทุกคนนั่นแหละค่ะคุณค่อยโอนนะคะคุณค่อยโอนแล้วเราจะจัดส่งตามคิวนะเพราะตอนนี้ยอดจองน่าจะทะลุแสนไปแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องรอคิวทุกคนค่ะต้องรอนะคะเรารับปุ๊บเราจะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดนะทุกคนนะอ่ะถ้าคุณมีบัตรจองได้เป็นส่วนลด100 บาทพร้อมส่งฟรีนะคะใครสนใจทักมา